กลับมาอีกครั้งกับ Seiko Prospex Save the Ocean หนึ่งในตัวแทนความมุ่งมั่นกับแคมเปญอนุรักษ์ธรรมชาติ เพื่อคืนความสวยงามให้กับท้องทะเล สำหรับ Special Edition รุ่นที่ แปด นี้ ประกอบด้วยนาฬิกา สอง รุ่น คือ Seiko Prospex Save the Ocean เอส อาร์ พี เอช เจ็ดห้า เค และ Seiko Prospex Save the Ocean เอส อาร์ พี เอช เจ็ดเจ็ด เค Seiko Prospex Save the Ocean ซีรีส์ยอดฮิตที่หยิบเอาแรงบันดาลใจจากท้องทะเลมาสร้างเป็นซีรีส์หลักภายใต้คอลเลกชัน Prospex โดยรุ่นที่ แปด กลับมาพร้อมความสวยงามของท้องทะเลแอนตาร์กติกในยามค่ำคืน ซึ่งเป็นความงามอีกมุมที่ไม่มีใครได้เห็นกันบ่อยๆ เปรียบเสมือนสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทางทะเลที่ใหญ่ที่สุดในโลก และมีภูมิประเทศอันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ทั้งท้องฟ้า หิน และภูเขาน้ำแข็ง ล้วนสะท้อนสีสันแห่งความเยือกเย็นที่ไม่เหมือนใคร Seiko Prospex Save the Ocean เอส อาร์ พี เอช เจ็ดห้า เค กลับมาในตัวเรือนหลักจากรุ่นก่อน คือตัวเรือนมอนสเตอร์ที่ทำจากสเตนเลสสตีล แข็งแกร่งและทรงพลังในขนาด สี่สิบสองจุดสี่สาม มิลลิเมตร หนา สิบสามจุดสี่ มิลลิเมตร พื้นหน้าปัดไล่เฉดสีน้ำเงินเข้มแบบสีของท้องทะเลแอนตาร์กติก ผลิตด้วยเทคนิคพิเศษที่ทำให้ดูเหมือนพื้นผิวของผลึกน้ำแข็ง และมีรายละเอียดของเกล็ดหิมะที่สะท้อนจากแสงดวงดาวในยามค่ำคืน รวมถึงการประทับลายเพนกวินและฝูงปลาบนหน้าปัด ทำให้หน้าปัดของนาฬิกาเรือนนี้ เป็นหน้าปัดที่โดดเด่นและน่าค้นหา หลักชั่วโมงและชุดเข็มเคลือบสารรูมิไบรท์ ให้เรืองแสงสว่างชัดในที่แสงน้อย ทำงานด้วยกลไกอัตโนมัติ Caliber สี่ อาร์ สามหก ขึ้นลานได้ทั้งการเหวี่ยงของโรเตอร์ตามจังหวะการเคลื่อนไหวของข้อมือ หรือไขลานผ่านเม็ดมะยม พร้อมความสามารถในการกันน้ำได้ สองร้อย เมตร สนนราคาอย่างเป็นทางการที่ สองหมื่นเก้าร้อย บาท Seiko Prospex Save the Ocean เอส อาร์ พี เอช เจ็ดเจ็ด เค ตัวเรือนมินิทูน่ากับหน้าปัดที่ใช้เทคนิคพิเศษไล่โทนสีน้ำเงินเข้มพร้อมประดับลายเพนกวินและฝูงปลาที่กำลังแหวกว่ายอย่างเพลิดเพลินในท้องทะเล เพื่อตอกย้ำและชวนให้ระลึกถึงความสวยงามของธรรมชาติ และความเป็นอยู่ของสัตว์ในสภาพแวดล้อมของทะเลแอนตาร์กติก เตือนให้มนุษย์ช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมและอนุรักษ์ทะเลที่มีความสำคัญต่อระบบนิเวศของโลก รุ่นนี้มีตัวเรือนทำด้วยสแตนเลสสตีลขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง สี่สิบสามจุดสองสอง มิลลิเมตร ความหนาที่ สิบสองจุดหกสาม มิลลิเมตร เคลือบสารเรืองแสงลูมิไบรท์บนหลักชั่วโมง และชุดเข็มที่ให้ดูเวลาได้ชัดเจนแม้ในที่มืดสนิท กันน้ำ สองร้อย เมตรด้วยฝาหลังขันเกลียว ประกอบสายยางโพลียูรีเทนสีน้ำเงินเข้ม รับกับหน้าปัด สนนราคาอย่างเป็นทางการที่ สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท วางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ Seiko Boutique เซ็นทรัลพลาซ่าแกรนด์พระรามเก้า ไซโกบูติกออนไลน์ เคาน์เตอร์ไซโก้ณห้างสรรพสินค้าชั้นนำ และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ และสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นนาฬิการุ่นไหน เรือนใด รอติดตามครับ